ไปกันที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ผู้หญิงคนหนึ่งสวยเลยค่ะ หน้าตาดีขับรถเก๋งเข้าไปเติมน้ำมันในปั๊ม
ครับ
ค่ะ
น้องจ้าน้ำมันเต็มถังจ้ะอ่
อา
อา
าเติมเสร็จพันห้า
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็ขับรถหนีออกไปเลย
อืม
อา ไม่น่ามาทรงนี้เลยเนาะ ทั้ง ๆ ที่บอกว่าเข้าไปแล้วทรงดีเลยใช่ไหมตอนแรกอะ
ใช่ทรงดีเลยใครจะไปคิดนะคะ ว่าจะมาก่อเหตุแบบนี้
อ้อ
กล้องวงจรปิดจับภาพได้ชัดเจนเลยค่ะ รถเก๋งคันนี้ ทะเบียนป้ายแดงหมวดกอไก่
ป้ายแดง เออ
อ่าหมวดกอไก่ ตามด้วยเลขสี่หลักนะขึ้นต้นด้วยห้าสองไหนๆก็ไหนๆน่าจะเปิดให้หมดไปเลยนะ
<chuckles>
เออเอออาจแต่ขึ้นต้นด้วยห้าสองจังหวัด
เออ
ค่ะ
จันทบุรีนะคะเข้ามาจอดที่หัวจ่ายภายในปั๊มนะถนนบูรพาตำบลในเมืองที่อุบลราชธานีบอกเด็กปั๊มเติมเต็มถังเลยนะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนางสาวลินจงเด็กปั๊มก็เติมน้ำมันค่ะเติมให้เสร็จสับปุ๊บนะปรากฏว่ารถคันดังกล่าวไม่ยอมจ่ายเงินค่าน้ำมันค่ะก็เลยไปแจ้งความ นางสาวลินจงพนักงานปั๊มเนี่ยก็เล่าให้ฟังแบบนี้บอกว่าวันเกิดเหตุหลังเติมน้ำมันให้เต็มถังและแจ้งว่าจะจ่ายเงินด้วยวิธีสแกนจ่ายและบอกให้เพื่อนที่นั่งมาด้วยสแกนจ่ายแทนแต่อีกฝ่ายสแกนจ่ายยังไม่เสร็จสลิปเงินก็ยังไม่ออกแต่ตัวเองอ่ะยกป้ายที่วางไว้หน้ารถออกแล้ว อีกฝ่ายรีบขับรถออกจากปั๊มทันทีค่ะเอ๊ะหรือว่าไม่ได้ตั้งใจจะหนีหรือเปล่าลูกค้าอาจจะลืมกดจ่ายก็ได้อันนี้พยายามคิดในแง่ดีนะ
อาพยายาม ค่ะ
หรือว่ายังไงหรือหรือว่าคิดว่าเพื่อนจ่ายแล้วมั้งหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ไม่ได้ค่ะสุดท้ายเนี่ยก็ต้องมีการเข้าแจ้งความนะคะไม่ใช่อะไรถ้าเกิดว่าคนเรามีเจตนาดีๆจริงอะนะก็ต้องไม่ปล่อยให้ผ่านมาเป็นสิบวันแล้วนะ
อืม
คือถ้าเกิดเอ้าเพื่อนเธอยังไม่จ่ายเหรอก็ต้องวกกลับมาจ่ายกันหน่อยใช่ไหมอันนี้คือจากวันเกิดเหตุเนี่ยผ่านมาเป็นสิบวันแล้วก็เลยแจ้งความกับสภ.เมืองอุบลราชธานีเนื่องจากว่าตัวเธอเดือดร้อนเพราะว่าถูกหักค่าแรงอะค่ะ
ครับ
อยากให้พี่เขามาจ่ายแต่พี่เขาสวยมากเลยนะคะ ใช่พี่เขาสวยมาก
คาดว่าเขาตั้งใจหรือว่าอาจจะลืม
หรือว่าน่าจะลืมค่ะ
เขาอยากให้พี่เขาติดต่อมานะติดต่อผ่านผ่านทางไหนได้
ใช่ค่ะก็ ก็อยากให้พี่เขาติดต่อไปทางปตทก็ได้ค่ะปตทพรไพบูลย์บุรพาในก็ได้
มีเบอร์โทรเลย
โทรมาเบอร์หนูก็ได้
เบอร์
ศูนย์เก้าห้า หกห้าสองห้าแปดสามหนึ่ง
อืม
ให้เบอร์เอาไว้แบบนี้เลยอ๋อเข้าใจแล้วว่าทำไมต้องบังป้ายทะเบียนไว้หน่อยเพราะบางทีเอ่อเขาอาจจะลืมก็ได้
ค่ะ อานะคะ
ครับ
เขาอาจจะลืมจริงๆก็ได้เพราะฉะนั้น
เมื่อสักครู่นี้บอกไว้ชัดเจนทั้งคำพูดทั้งตัวเลขก็ขึ้นไว้ให้
ค่ะ
เผื่อลืมจริงๆ
ค่ะ
อ่ะติดต่อไปจ่ายรับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองทำ
ค่ะ พันห้านี่เยอะนะนะคะ
เยอะค่ะ
เด็กปั๊มทำงานได้ชั่วโมงละกี่บาทเอง
คนหาเช้ากินค่ำ ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ